มาระโก บทที่ 8 คราวนั้นเมื่อมหาชนพากันมามากมายอีกครั้งและไม่มีอาหารจะรับประทานพระเยซูจึงทรงเรียกพวกสาวกตรัสกับพวกเขาว่า
เราสงสารฝูงชนนี้ เพราะพวกเขาค้างอยู่กับเราได้3 วันแล้ว และไม่มีอาหารจะกิน ถ้าเราจะให้พวกเขากลับบ้าน ขณะที่ยังอดอาหารอยู่ พวกเขาจะเป็นลมหมดแรงลงกลางทาง เพราะว่าบางคนมาไกล
พวกสาวกจึงทูลตอบพระองค์ว่า
ในถิ่นทุรกันดารแบบนี้จะหาอาหารให้พวกเขากินอิ่มได้ที่ไหน
พระองค์ตรัสถามพวกเขาว่า
พวกท่านมีขนมปังกี่ก้อน
พวกเขาทูลว่า
มี7ก้อนเจ้าข้า
พระองค์จึงตรัสสั่งให้ฝูงชนนั่งลงที่พื้นแล้วทรงรับขนมปัง7ก้อนนั้นมาขอบพระคุณ แล้วทรงหักส่งให้พวกสาวกเอาไปแจก พวกสาวกจึงแจกให้ฝูงชน พวกเขามีปลาเล็กๆอยู่บ้างด้วย พระองค์จึงขอพระพรแล้วตรัสสั่งเหล่าสาวกให้เอาปลานั้นแจกด้วย คนทั้งหลายก็ได้รับประทานจนอิ่มและเศษอาหารที่เหลือนั้นเก็บได้7กระบุง คนที่อยู่ที่นั่นมีประมาณ 4,000 คน เมื่อพระองค์ทรงให้พวกเขากลับไปแล้ว พระองค์ก็เสด็จลงเรือกับพวกสาวกของพระองค์ทันทีและไปยังเขตเมืองดานมานูธา พวกฟาริสีมาเฝ้าและเริ่มโต้เถียงกับพระองค์ พวกเขาทูลขอให้พระองค์ทรงแสดงหมายสำคัญจากฟ้าสวรรค์เพื่อจะทดสอบพระองค์ พระองค์ถอนพระทัยแล้วตรัสว่า
ทำไมคนยุคนี้ถึงแสวงหาหมายสำคัญ เราบอกความจริงกับพวกท่านว่าจะไม่ประทานหมายสำคัญแก่คนยุคนี้
แล้วพระองค์เสด็จไปจากพวกเขาและเสด็จลงเรือข้ามฟากไปอีก พวกสาวกลืมเอาขนมปังไป และในเรือมีขนมปังอยู่ก้อนเดียวเท่านั้น พระองค์ทรงเตือนพวกสาวกว่า
จงสังเกตและระวังเชื้อของพวกฟาริสีและเชื้อของเฮโรดให้ดี
พวกสาวกจึงพูดกันว่า
เพราะพวกเราไม่มีขนมปังนี่เอง
เมื่อพระเยซูทรงทราบจึงตรัสกับพวกเขาว่า
ทำไมพวกท่านถึงพูดกันเรื่องไม่มีขนมปัง พวกท่านยังไม่รู้และยังไม่เข้าใจหรือ ใจของพวกท่านแข็งกระด้างหรือ มีตาแล้วยังไม่เห็นหรือ มีหูแล้วยังไม่ได้ยินหรือ พวกท่านจำไม่ได้หรือเมื่อเราหักขนมปัง5 ก้อนให้แก่คน 5,000 คนนั้น พวกท่านเก็บเศษที่เหลือนั้นได้กี่ตะกร้า
พวกเขาทูลตอบว่า
12
เมื่อเราแจกขนมปัง7 ก้อนให้แก่คน 4,000 คนนั้น พวกท่านเก็บเศษที่เหลือได้กี่กระบุง
พวกเขาทูลตอบว่า
7
พระองค์จึงตรัสกับพวกเขาว่า
พวกท่านยังไม่เข้าใจอีกหรือ
พระองค์กับพวกสาวกจึงไปยังเมืองเบธไซดา มีบางคนพาคนตาบอดคนหนึ่งมาหาพระองค์และทูลอ้อนวอนขอให้พระองค์ทรงสัมผัสคนนั้น พระองค์จึงทรงจูงมือคนตาบอดออกไปนอกหมู่บ้าน เมื่อทรงบ้วนน้ำลายลงที่ตาของคนนั้นและวางพระหัตถ์บนตัวเขาแล้วพระองค์ตรัสถามว่า
ท่านเห็นอะไรบ้างหรือไม่
คนนั้นเงยหน้าดูแล้วทูลว่า
ข้าพระองค์มองเห็นคนเหมือนต้นไม้เดินไปเดินมา
พระองค์จึงวางพระหัตถ์บนตาของเขาอีกแล้วเขาก็เพ่งดูและตาก็หายเป็นปกติมองเห็นสิ่งต่างๆชัดเจน พระองค์จึงตรัสสั่งให้คนนั้นกลับไปที่บ้านของตนเองและทรงกำชับว่า
อย่าเข้าไปในหมู่บ้านนั้น
พระเยซูกับพวกสาวกเดินทางต่อไปยังหมู่บ้านต่างๆในแขวงซีซาริยาฟิลิปปี เมื่ออยู่ระหว่างทางนั้นพระองค์ตรัสถามพวกสาวกว่า
คนทั้งหลายพูดกันว่าเราเป็นใคร
พวกเขาทูลตอบพระองค์ว่า
เป็นยอห์นผู้ให้บัพติศมา แต่บางคนว่าเป็นเอลียา
บางคนก็ว่าเป็นคนหนึ่งในพวกผู้เผยพระวจนะ
พระองค์จึงตรัสถามเขาว่า
และพวกท่านล่ะคิดว่าเราเป็นใคร
เปโตรทูลตอบว่า
พระองค์เป็นพระคริสต์
แล้วพระองค์ตรัสสั่งพวกสาวกไม่ให้บอกใครถึงเรื่องของพระองค์ ตั้งแต่นั้นมาพระองค์ทรงสอนพวกสาวกว่าบุตรมนุษย์จะต้องทนทุกข์ทรมานหลายประการ พวกผู้ใหญ่และพวกหัวหน้าปุโรหิตและพวกธรรมาจารย์จะไม่ยอมรับพระองค์ พระองค์จะทรงถูกประหารชีวิต และหลังจากนั้น3 วันจะเป็นขึ้นมาใหม่ ถ้อยคำเหล่านี้พระองค์ตรัสอย่างเปิดเผย ส่วนเปโตรนั้นพาพระองค์แยกออกมาแล้วทูลทักท้วง พระองค์หันพระพักตร์มามองพวกสาวกแล้วตำหนิเปโตรว่า
เจ้าซาตานจงไปให้พ้นเพราะเจ้าคิดอย่างคนไม่ได้คิดอย่างพระเจ้า
พระองค์จึงทรงเรียกฝูงชนกับพวกสาวกให้เข้ามาแล้วตรัสกับพวกเขาว่า
ถ้าใครต้องการจะตามเรามาให้คนนั้นปฏิเสธตนเองรับกางเขนของตนแบกและตามเรามา เพราะว่าใครต้องการจะเอาชีวิตรอดคนนั้นจะเสียชีวิต แต่ใครยอมเสียชีวิตเพราะเห็นแก่เราและข่าวประเสริฐคนนั้นจะได้ชีวิตรอด เพราะเขาจะได้ประโยชน์อะไรถ้าได้สิ่งของสิ้นทางโลกแต่ต้องเสียชีวิตของตน คนนั้นจะเอาอะไรไปแลกชีวิตของตนกลับคืนมา ใครมีความละอายเพราะเราและคำสอนของเรา ในยุคที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อพระเจ้าและอธรรมนี้ บุตรมนุษย์ก็จะมีความละอายเพราะคนนั้นด้วย เมื่อพระองค์จะเสด็จมาด้วยพระรัศมีของพระบิดาพร้อมกับพวกทูตสวรรค์บริสุทธิ์